นี่นะคะบ้านป๊อปคอร์นนะคะมีป๊อปคอร์นมานำเสนอทั้งหมด 6 รสนะคะคือจะมีรสหวานรสเค็มรสชีสรสหวานเคลือบชีสรสช็อกโกบานาน่าแล้วก็หวานงาดำนะคะซึ่งสินค้าที่ขายดีที่สุดของเรานะคะก็จะเป็นรสนี้เลยค่ะ รสหวานเคลือบชีสนะคะซึ่งขายดีที่สุดอร่อยที่สุดใน3โลกนะคะ ตอนนี้รสหวานนะคะรสแรกจะเป็นรสหวานนะคะก็จะเป็น รสหวานเนยนะคะก็เหมือนโรงหนังทั่วไปนะคะแต่อร่อย <laughs> ส่วนรสที่2นะคะก็จะเป็นรสเค็มค่ะรสเค็มก็จะเค็มเกลือปกตินะคะเค็มเกลือกับเนยนะคะแต่ก็อร่อยนะคะกรุบๆนะคะ ส่วนอันนี้ จะเป็นรสชีสนะคะชีสก็จะเค็มชีสนะคะเค็มๆหอมๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรสหวานเคลือบชีสนะคะซึ่งรสนี้จะขายดีที่สุดนะคะเป็นที่นิยมของลูกค้านะคะซึ่งเราจะทำเป็นป๊อปคอร์นรสหวานก่อนนะคะแล้วเราก็เอามาเขย่ากับผงชีสนะคะเพื่อให้รสชาติเข้มข้นนะคะหวานๆเค็มๆนะคะอร่อยที่สุดเลยค่ะ ส่วนรสนี้นะคะก็จะเป็นช็อกโกบานาน่านะคะก็จะเป็นรสช็อกโกแลตกลิ่นกล้วยหอมนะคะซึ่งเราจะทำรสหวานก่อนนะคะเสร็จแล้วก็เอาผงช็อกโกแลตกลิ่นกล้วยหอมนะคะหรือว่าช็อกโกบานาน่าของเราโรยแล้วก็เขย่าเพื่อให้มันเข้ากันนะคะรสชาติก็จะหอมช็อกโกแลตค่ะแล้วก็หอมกลิ่นกล้วยหอมด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ จะเป็นรสหวานงาดำนะคะซึ่งไม่มีขายที่ไหนนะคะไม่มีจำหน่ายที่ไหนมีที่ร้านเราที่เดียวนะคะเพราะว่าเราจะทำรสหวานแล้วก็ใส่งาลงไปด้วยนะคะเพื่อสุขภาพของลูกค้าทุกท่านนะคะ นอกจากรถ food truck ของเราแล้วนะคะเรายังมีช่องทางในการจัดจำหน่ายก็คือตามเพจ Facebook นะคะบ้านป๊อปคอร์นนะคะตามนี้เลยนะคะแล้วก็ มีตัวแทนจำหน่ายนะคะเป็น dealer นะคะแล้วก็มีใน Shopee Lazada ด้วยนะคะสามารถสั่งจาก Shopee Lazada ได้นะคะเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ